ลุกขึ้นสาละวันลุกขึ้น ลุกขึ้นสาละวันลุกขึ้น ลุกขึ้นก่อนสาละวันเอ้ย
สวัสดีค่ะ
สบายดี
ผู้ใดพ่อคนดังพี่น้อง
สบายดี
พ่อคนดัง ตื่นเต้นแฮงอีหลีให้น้องเลี้ยงข้าวบัดนี้ อยู่ไสนี่อยู่ไส อยู่ไสน้องพิมพ์
อยู่สำเพ็งเด้อ
อยู่สำเพ็ง มายาง มายางเบิง มายางเบิงแบตแบตโทรศัพท์ น้องโตน้อยๆนึงพี่น้อง คอยโตข้าวสากนี่ <laughs> สเปคผู้ใดก็ติดต่อข่อยได้เด้อ
การได้ที่สี่เป็นการ
ติดต่อมาทางข่อย
ขายหนองวันนี้เอ้า
<laughs> สเปคผู้ใดก็ติดต่อข่อยเด้อข่อยพ่อข่อยสัมผัสโตเป็นๆแล้ว รถล้างสต็อก
ผมลงเพราะอะไร
อืม ตลาดสำเพ็ง
หาเสร็จหนาคืองามค่ะ เด้เสือเสือข้อ
เสื้อ เสื้อผู้เฒ่า
ข้อกระเช้าอ่ะ
แมน
คอยซื้อกลับบ้านให้ให้แม่เฒ่าทุกปีเลย
เออ
แล้วมาตัวมีสิบนี่เด้
ผู้เฒ่าบ้านเฮาเพิ่นมักแนวนี้ สาวน้อย
โอ้ยอันนี้แสบได้เนี่ยแหนมแหนมน้อยๆอะนะ
เอาบ่ล่ะ เอาบ่
บ่ บ่ เคยกินเคยซื้อแหนมเห็ด
เออแหนมเฮ็ดเลยบ่ท่านเคยกินจักเทื่อ
แสบได้แสบสมๆเขาขายอยู่แถวเนี่ยแล้วไปหาตามหาเบิ่ง
เออเออเออเคยเห็นอยู่เคยเคยเห็นอยู่
แสบมันเป็นกึบกึบกึบ
พี่น้องสำเพ็งเด้อมาเอาคนดัง
อ่า พอก็จะกับเขา
สำเพ็งมากับน้องพิมพ์ มาพ้อน้องพิมพ์ คน คนก็เงียบๆอยู่คนบ่ค่อยหลาย ซุเทื่อจนย่างบ่ได้
เงียบอยู่เนี่ยทัวร์จีนยังบ่ทันได้มา
แม่นซุเทื่อคันบ่คันบ่ติดว่ามีโรคอะ มีเชื้อโรคย่างบ่ได้เลยสำเพ็งพี่น้อง
อยู่ร้านยังอยู่ไม่ได้หรอ
เพลงเอาแมสบ่พิมพ์
หึ
เอาแมสบ่
นี่ค่ะ
ผ้าแมสบ่
นี่บ่
โหสี่ห่อร้อย
ฮะ
สี่ห่อร้อย
ไล่ไป
มันย่วย
ไปกิน <laughs> อยากกิน อยากซื้อ
ฮะ
สงสัยในหัวเนี่ยไม่แต่อยากกิน
<laughs> พออิ่มแล้วน่ะ
อิ่ม
<laughs> กินหลายๆแน่ตัวน้อยๆเอื้อยอะบ่ควรกินหลายแล้ว
โอ้ยเท่านี้ก็
ตรงข้าม อ๋อนู่นถึงทางโน้น
ไอ้นั่นหมดแล้ว
ทางโน้น
เจ็บ
อ้าวเด้ฝรั่งยังอยู่
เก่งแหมเว้าภาษาฝรั่งขับรถอิหยังได้เบิดคนอิหยัง
สบายถามได้จ้าอะไรจ้า ถามหวาน
ฝรั่งกินมักซิดาเอ้ยมักนัด
เอ๊ะฝรั่งกินกุ้ยช่ายเห็นบ่
กุ้ยช่ายอุ๊ยอร่อยจริงเหรอคะอุ๊ยพ่อค้ายืนยันว่าอร่อยค่ะ
โมงหลายแท้
บอก มื้อนี้พาเลาะสำเพ็งเด้อพี่น้อง สาระทักษะบ่มีคือเก่า ตาข่อยกระสิตุกตูโปโป
ได้ได้
สมเก่ง
ได้
ว่าไง
ไอตัวที่จะมามันราคาเดิมป่ะ
เห็นน้องพิมพ์อยู่ข้างหลัง
เกี่ยวกันสาละวันเกี่ยวกัน เกี่ยวกันสาละวันเกี่ยวกันเกี่ยวกันแน่สาละวันเออ
สั่งอะไรล่ะคะ ชาเขียว
ตามเลยจ้ะ
หนึ่งแถมหนึ่งใช่ไหมคะ
ไม่แถมแล้วค่ะลูก
เอาไม่แถมแล้วเหรอคะ
ค่ะ
ค่ะ
วิปครีมความหวานปกติไหมคะชาเขียวปั่นใส่กลางค่ะชื่อคุณอะไรคะ
พิมพ์
คุณพิมพ์
ชาเขียว เพิ่มอะไรอีกไหมคะน้อง ชาเขียว เอาชาเขียวแก้วค่ะปั่นปั่นค่ะ หวานน้อยสุดนะคะ
ไปด้วยกันเลยนะคะ
เอาไซส์เล็กค่ะ คือ ไม่ต้อง ไม่ต้องค่ะ เอาเดียว
แต่วิปครีมรับนะคะ รับไหมคะมีให้อยู่แล้ว
ได้ได้
ได้ ขนมทานเพิ่มไหมคะลูกค้า
ขอข้าวซอง
มีตัวใหม่มาด้วยนะคะเป็นครัวซองไส้ครีมสด
ทาน
ทานที่ร้านเลย
ทานนี่ค่ะ
สี่ร้อยสี่สิบห้าค่ะ ห้าหนึ่งพัน ใบเสร็จเอาไว้เข้าห้องน้ำด้านบนได้นะคะ
ได้ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
เข้มแข็งในวันนี้ น้องพิมค่ะ นั่งไหน
นางว่าตายเป็นรถแท็กซี่พาน้องขี่เมื่อเหลือใจหมอลำ
สายใต้ มันบ่ได้ไปอันนั้นบ่มันบ่ได้ไปอัน
นี่นา พี่ สาวนี่ลาคำนางพ่อแต่เดียวน้องแม่นเห็นหน้า ขาวมานั้นยิ้มบ่อยลอย
ฝนตกสนามหลวง
สบายดีอ่าฝากติดตาม Happy ลาวใต้ไทยสาละวันเนี่ยเด้อพี่น้องพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเลยเน้องบอกว่าจะเป็นพี่น้องคนลาวคนไทยก็ฝากติดตามขอขอ <laughs> ขอขอบใจขอบคุณมากมากนะคะ
ตอนนี้ น้องพิมพ์สิกลับแล้วเด้อพี่น้อง
บ๊ายบาย
ขี่รถเมล์เมื่อสายหนึ่ง หารถอยู่ตอนนี้กะ เป็นแห้งเอิงแห้งใจให้ช่องน้องพิมพ์น้ำเด้อแล้วก็ช่องคอยน้ำ Happy ลาวใต้ไทยสาละวัน <laughs> ช่องน้องพิมพ์อ่าสบายดีหยังนะพิมพ์
พิมพ์ Channel
พิมพ์ Channel สบายดีอหย่างอ่า เพิ่นเป็นภาษาอังกฤษนะพี่น้อง ไปแล้วขอบคุณอีหลีขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่เป็นแห้งใจน้องพิมพ์เมื่อแล้ว เป็นตาฮักอีหลีพี่น้องโตน้อยๆแหม่ โตในโตน้อยๆหนึ่ง ไปแล้วเด้อพี่น้องขอบคุณอีหลีขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งขอบคุณที่เข้ามาติดตาม สวัสดีภาษาไทยสบายดีภาษาลาวเจ้า
โอ้ย